ถ้าเป็นลักษณะตาโปนแบบผอมเนาะแสดงว่าความร้อนในตัวสูงนะคะก็ต้องลดอาหารพวกเพิ่มฤทธิ์ร้อนทั้งหมดนะคะงดทานผลไม้หวานทุกชนิดให้เปลี่ยนไปทานผลไม้ที่ไม่หวานเช่นพวกฝรั่งที่มันไม่หวานนะอันนี้กินได้หรือว่าพยายามไม่กินผลไม้ค่ะเพราะว่าน้ำมันจะมีน้ำตาลนะคะที่ทำให้เราเนี่ยมีไทรอยด์เป็นพิษหรือว่าอาหารหวานทุกชนิดอะที่มันมีน้ำตาลเยอะๆนะคะต้องงดเลยที่มันเพิ่มพิษร้อนก็คือของที่มันเป็นเครื่องเทศพวกพริกไทยพวกเครื่องปรุงจัดๆอย่างเงี้ยค่ะมันจะทำให้เราอะเกิดกรดในร่างกายหรือว่าตัวพริกหรือว่าส้มตำอะไรก็แล้วแต่นะคะมันจะเพิ่มความร้อนเนาะดังนั้นเนี่ยงดทานอาหารที่มันเป็นพวกเครื่องเทศต่างๆพวกต้มยำนะคะพวกโหระพาพวกกะเพราอะไรพวกเนี้ยพวกขิงกระชายเงี้ยงดลดไปก่อนเพื่อไม่ให้ตัวมันร้อนถ้าเรากินแล้วร้อนอย่างเงี้ยความร้อนมันจะดันออกตัวแล้วตามันจะโปนตาโปนนี่คือการอักเสบอย่างหนึ่งนะคะตาโปนตาแดงตาเหลืองเนี่ยแสดงว่ามีลักษณะไทรอยด์เป็นพิษถ้ายุ้ยแนะนำก็คือว่าลดอาหารที่เป็นพวกแป้งน้ำตาลลงไปเลยนะคะพวกพริกต่างๆเนาะของทอดของมันให้งดไปเลยนะคะตามนี้